ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อ้อออร์แกนิกฟาร์มนะคะ ก็จะมาอัปเดต กิจกรรมของเกษตรกรวันหยุดนะคะ ตรงนู้นจะเป็น ทิวกล้วยแล้วก็สวนที่ลองทดลองปลูกนะคะ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กระมังเขียวๆนั่นก็เป็นที่ใส่มูลไส้เดือนนะคะ แต่อันนั้นไม่ใช่ สาระสำคัญนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเปรียบเทียบ การใช้เครื่องตัดหญ้า อุปกรณ์ในการตัดหญ้านะคะ จากที่เราได้มีการรีวิวไอตัวเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะคะ MF-411MKT E นะคะของ Mitsui Fuji ซื้อมาประมาณ 1,800 นะคะ ก็ก่อนหน้านี้ได้มีการรีวิวในจุดต่างๆ ค่อนข้างละเอียดนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย อ้อจะมาพูดแยกเฉพาะเรื่องของใบมีดที่ใช้ตัดนะคะ อันนี้คือ ใบมีดที่ซื้อมาเพิ่มนะคะ ประมาณ 200 กว่าบาท ซึ่งในตลาดเนี่ยมีหลายราคาเลยค่ะ มีตั้งแต่60 40 จนถึงอันนี้อ้อซื้อมา 200 กว่าบาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็น ใบมีดที่แถมมากับเครื่องนะคะ ได้มาตั้งแต่ตอนแรก มีอ้อมอีกอันนะคะ อันนี้ ให้ดู ก็ ใช้ไปเนี่ยค่ะ ก็จะบิ่นเห็นไหมคะเห็นรอยบิ่นไหม เห็นรอยบิ่นเพราะว่า ตอนแรกที่อ้อใช้เนี่ย ด้วยความที่บริเวณสวนมันก็ค่อนข้างประมาณ1งานนะคะมัน เหมือนกับว่ามีหญ้ารกๆเยอะแล้วอ้อก็กลัวว่าจะตัดได้ช้าก็เลยเลือกที่ใช้ใบมีดปรากฏว่ามันเป็นดินลูกรัง พอเจอดินลูกรังเจอเศษหิน เจอเศษอุปกรณ์ก่อสร้างที่เขาเคยถมไว้ค่ะ มันก็จะบิ่นอย่างที่เห็นเขาก็เลยต้องซื้อใบใหม่มานะคะซื้ออันนี้ใบ นี้เป็นใบใหม่ที่ซื้อใบที่หนึ่ง ส่วนในอันที่บิ่นๆเมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นใบที่แถมมากับเครื่องนะคะ ส่วนอันนี้เป็นใบล่าสุดที่ใช้ ก็แพงสุดแล้วก็ดูมีความคมสุดนะคะ ถ้าเป็นการ มีความคมเยอะสุด ถ้าเป็นการตัด กิ่งไม้ใหญ่ๆที่เป็นเถาวัลย์เนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ค่อนข้างดีนะคะ ก็ลุยตัดได้เลย เพียงว่าถ้ายกสูงแล้วตัวถังเนี่ยตัวเนี้ย เรายกใบมีดขึ้นแล้วตัวถังต่ำลงเนี่ย ตัวเครื่องอ่ะมันก็จะดับมันก็อาจจะแบบต้องเป็นไม่ต้องสูงมากค่ะเป็นแนวราบเนี่ยก็ใช้ใบมีดตัดได้ แต่ปัญหาที่พบก็คือว่าทุกครั้งที่ตัดเนี่ย พ่อจะต้องระวังสาย PE ที่เดินน้ำไว้ เดี๋ยวให้ดูสาย PE นะคะ อันนี้อ้อเดินน้ำรถประปาไว้เนี่ยค่ะ ต่อมาเป็นสาย PE สีดำ แล้วก็ ต่อ เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ แบบนี้ เป็นสาย PE สีดำหัวมินิสปริงเกอร์ค่ะนี่เวลาอ้อตัดหญ้านะคะ พอเป็นใบมีดใบใหญ่ ๆ เนี่ย ก็จะไปฟาดเอา พวกสายพวกนี้ขาดประจำพอสายขาดปุ๊บ นะคะ พอสายขาดปุ๊บอ้อก็ต้องมานั่งซ่อม ซื้ออุปกรณ์เนี่ยค่ะมา นี่อันนี้ครั้งแรก ๆ เลยที่ตัดแล้วโดนใบมีดตัดก็จะสายก็จะขาดแบบนี้เลย นี่คือสายที่ขาดด้วยการใช้ใบมีดตัดนะคะ สาย PE ตัดอ้อก็ต้องมานั่งปะ สาย PE ขาดอ้อก็มานั่งปะ ใช้ใบมีดตัดแบบนี้ค่ะมาหลายเดือนมากเลย ก็ไม่รู้ว่า คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติพยายามระวังแล้ว แต่ก็ สายก็ยังขาดเรื่อยๆ คือไม่ใช่รอยเดียวนะคะที่อ้อโดน อ้อเสียตังค์ซื้อ เข็มขัดมารัด สายยางใหม่เยอะมาก เข็มขัดเนี่ยแถวๆเนี้ยโดนหมด โดนเข็มขัดโดนเนี่ยหัวขาด เนี่ย หัวมินิสปริงเกอร์ขาดเนี่ยเสียตังค์ซื้อเข็มขัดมารัด ใหม่เยอะมากโดยที่ เราคิดว่าเราพยายามตัดหญ้าแล้ว เราก็ระวังเขาเนาะแต่ก็ยังโดนสายโดนน้ำทีก็มีน้ำพุพุ่งทีนะคะอ้อก็ ต้องปะเสียเงินปะแต่ละเส้นเนี่ยมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6ล็อกที่เป็นสาย PE นะคะ โดนใบมีดตัดน้ำกระฉูดตลอดค่ะ มาถึงบางอ้อตรงที่คนข้างๆบ้านค่ะบ้านหลังนี้ ก็ใช้ อุปกรณ์ในการตัดหญ้าอีกแบบหนึ่งซึ่ง อ้อก็ไม่คิดว่า มันจะช่วยแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับ เกษตรกรมือใหม่อย่างเราได้นะคะก็คือ ตัวจานที่เป็นเอ็นนะที่เป็นเอ็นตัดหญ้า ค่ะ จากที่พบแสงสว่างนะคะในการตัดหญ้า ก็คือ จานตัวนี้ที่ใช้เป็นตัดหญ้านะคะ ก่อนหน้านี้เห็นมันแถมมาก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะคิดว่าเอ็นมันน่าจะไม่คมไม่น่าจะตัดหญ้าได้ แต่ก็เห็นบางทีเห็นเขาขับรถไป คนตัดหญ้าบนเกาะกลางถนนเขาก็ใช้เอ็นนะเราคิดเออ แต่เรามีใบมีดนี่คมกว่าตั้งเยอะเราไม่ต้องใช้แล้วกันเราใช้เอ็นแล้วกันนะคะ พออ้อเห็นคนข้างบ้านใช้อ้อก็เลย ลองใช้ดูบ้างนะคะ ก็ไปซื้อเอ็นมาซื้อมาครั้งแรกอันนี้เป็นจานเกี่ยวเอ็นที่แถมมานะคะซื้อเอ็นมาครั้งแรก ซื้อไซส์ใหญ่นะคะ 3.5 มิล ใส่ไม่ได้ ต้องง้างนะคะต้องง้างตรงเนี้ยรู ต้องง้างรูออกให้ใหญ่มากเนี่ยเสียเป็นรูง้างๆออกใส่ไม่ได้ สำหรับคนที่ซื้อมาแนะนำให้เป็น ไซส์ 2.5 มิลนะคะอันนี้น่าจะดีกว่า ก็ใช้ตัดได้ข้อดีของการใช้เอ็นที่พบหลังจากที่ได้ลองนะคะอันแรกคือ มันไม่โดนสาย PE อ้อให้ขาดอ่ะสาย PE อ้อก็ปลอดภัย ก็ประหยัดเวลาขึ้นหลังจากตัดหญ้าเสร็จอ้อไม่ต้องไปซ่อมสาย PE ต่อ อันที่สองก็คือไอตัวเอ็นตัวเนี้ย มันตัดหญ้าค่อนข้างได้ลึกกว่าเพราะอ้อไม่ต้องระวังโดนสาย PE ใช่ไหมหญ้ามันก็ไม่ต้องสูงขึ้นมากแล้วที่ความที่มันไม่ต้องระวังสาย PE มากเหมือนตอนแรกอันที่สามที่อ้อพบก็คือว่า อันนี้จะเป็นการประหยัดน้ำมันมากขึ้นปกติเนี่ยถ้า ผสมน้ำมันถึงประมาณอันนี้กล่องนึงเนี่ยอ้อจะตัดได้แค่ครึ่งสวนครึ่งเนี่ยครึ่งงานแล้วก็ น้ำมันก็จะหมดแต่อันนี้คือได้ ประมาณเศษ3/4คือตัดได้เร็วขึ้น ถ้าเป็นหญ้านะคะไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ก็คือสามารถ ตัดหญ้าได้เร็วขึ้น ค่ะ ถึงบางอ้อเราก็ชอบมาก ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ว่าอันที่สี่ที่พบนอกเหนือจากนั้นก็คือตัวหญ้ามันจะกระเด็นโดนหน้าโดนตาเราเยอะกว่าก็จะมีเขียวๆติดทั้งกางเกงติดทั้งรองเท้าแบบนี้ค่ะ จะเป็นอย่างเงี้ย ติดเยอะมากกว่ามีดแต่ก็เดี๋ยวอาบน้ำก็หายค่ะ ก็อันนี้ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์การใช้เนาะก็หลังจากที่ใช้มาก็พบบางอ้อว่าอ๋อจริงๆแล้วการตัดหญ้านะใช้ เอ็นตัดหญ้าก็ดีนะปลอดภัยเหมาะกับคนที่เดินสาย PE รดน้ำนะคะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังการแชร์ประสบการณ์ของอ้อออร์แกนิกฟาร์มนะคะยังไงมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดอะไรได้ก็กดเพื่อเป็น กำลังใจหรือว่ามีคำแนะนำในการทำเกษตรกร ในการปลูกกล้วยปลูก อะไรก็ได้นะคะแนะนำได้หมดเลยค่ะขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ